พระคาถาป้องกันภัยทั่วพิภพ ป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคล เปลี่ยนศัตรูที่ปองร้ายให้กลายเป็นมิตร อีกหนึ่งพระคาถาศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณสูง ช่วยสร้างเกราะป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย มนต์ดำหรือคุณไสยส่งผลใดๆต่อผู้สวด ช่วยแผ่พลังเมตตาไปยังผู้ที่ปองร้าย ช่วยให้เขาคลายความโกรธความเกลียดชัง และล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำร้ายเรา ช่วยปัดเป่าเคราะห์กรรมและสิ่งร้ายที่คุกคามชีวิต บรรเทาความกลัว ความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น เสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง ท่านว่าดีนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ กะระณียะมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะสักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจ จัสสะมุทุอนะติมานี กะระณียะมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะสักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจ จัสสะมุทุอนะติมานี กะระณียะมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะสักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจ จัสสะมุทุอนะติมานี กรณียมัตถกุสเลนะ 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 ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะสักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจ จัสสะมุทุอนะติมานี พระคาถาป้องกันภัยทั่วพิภพบทนี้ ถือเป็นมนตราที่มีพุทธคุณครอบคลุมด้านการปกป้องคุ้มครองจากอันตรายทั้งปวงในโลก ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่มองเห็นได้ เช่นผู้ปองร้ายอุบัติเหตุ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น ภัยจากภูตผีปีศาจหรือพลังอำนาจลบต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปกป้องตัวเองจากภัยร้ายและเสริมความมั่นคงในจิตใจให้แคล้วคลาดจากทุกปัญหาและอุปสรรค